พอเที่ยวเงียบเก้าเพิ่นให้เงียบเจ็ดพอเลยจงหนีมาไว้นี่
อ๋อ
สองหมื่นเก้าได้โลก
บ่
เออ
ตัวจุ้งอยู่นี่บ่
เออตัวจุงตัวนี้
สองสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า แล้วเบิ่งจัง
ยี่สิบเจ็ดก็ได้เนาะ
อืมบ่เจ็ดบ่ได้เจ็ดเราพอจุงหนีมาแล้วเนี่ยงี้เจ็ดอ่ะเออแต่ว่าพอเที่ยวเงียบเก้าเนี่ยแล้วเบิ่งสง่าราศีมันครับ
เออ เออผู้ใหญ่เสียงเด้อ ก็มันก็ยืนดีเนาะพอเนาะงัวน้อยเนาะเกินงัวน้อย
เออ เนียน
งัวแม่เลยครับพี่น้องเด้องัวแม่ ของผู้ใหญ่เรามาสุดยอดเลยผู้ใหญ่โอ้ถุงเท้าก็มีเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์ครบโอ้เนื้อใหญ่นะพอเนาะ
ครับหน้าเอือกไง
เนื้อใหญ่
เอือกบักเผาไงแข้งขาไงครับ
แข้งขาใหญ่ครับอนาคตได้ตัวนี้เนาะ
เออ
ควันอยู่สะบักละสะบักหลังเขินเนาะ
ครับ
อันนี้เขินยังอู
ขวนหาบเงินหาบทองก็มีครับขวนเหล้าเขาแตกก็มีครับมีแต่ขวนกับขวนขวนอยู่นี่ว่าแต่แต่พอเสียงนับเบิ่งนี่มัน
อันหามเงินทองอันนี้อูเขาอูน้ำเด้อครับ ครบ
มันมีเก้าขวนแล้วครับ
เก่าแล้วบ่
นี่ครับ
หาบเงินหามทองมีครบนะพอเนาะ
มีครบ
ครบครบตัวนี้ราคาเท่าไรก็สองหมื่น
ราคาที่ขายนี่สองหมื่นเก้าพันครับราคาเพิ่นให้สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นอยากได้ถือครับ
โอ้เอา
อืมเออแต่ว่ามือแรงบ้านนี่เขาให้พอเสียงสามหมื่นพอเสียงบ่ขายพอเสียงอยากได้หลายเห็นคนหลายนะ
โอ้
ว่ามันสิได้ขาย พอเสียงก็เลยเล่นตัววันนี้โง่ไปถามเขาเขาว่าได้ตัวไม่แล้ว
ไอตัวใหม่ละเนาะ
เงี้ย
มาพอโทรศัพท์มาแล้วมึงเนี่ย
ครับ
โทรศัพท์พอ
โทรศัพท์พอบอสแมนเนี่ย
อ่า
บ่ดังดอก
พอดังไงบ่มาอยู่นี่เนาะ
แมน
มาอยู่นี่แหละครับพ่อใหญ่เสียงเด้อคนเพิ่นอยู่ต้นดอกม่วงนี่เราหมองประจำเพิ่นเลยนะครับ
ครับ ครับ
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพันห้า
ครับ
แต่ยังต่อได้อยู่นะพอเนาะนิดหน่อย
ยังต่อได้ครับ
ไปขอบคุณหลายคุณพ่อครับผม
ครับ
นี่ทั้งหกแม่มัน นี่ทั้งหกเอาถือคน
ตัวไรละพอคู่นี่
ตัวนี้เจ็ดหมื่นวะ
คู่นี่เจ็ดหมื่นบ่
พอตัวนี้ตัวนี้
ตัวเดียวนี่บ่
นี่ทั้งหกเอาไปรถแม่กับมัน ถือครับ
แม่กับม่านตัวนี้หกหมื่นหรอพอ โอ้ หางหางเป็นยังไงดี
แต่ว่ามันถือ
หกหมื่นกับเจ็ดหมื่นเนาะ ตัวใดตัวใด ตัวนี้เท่าไรพอ
ให้เท่าไหร่ให้รถ
ตัวนี้หกหมื่นเฮ้ยตัวนี้งามอยู่เลยเนาะ
ผลงานผลงาน
อืม
บ้านมาจ้ามันมาความงาม
ควายงามควายงามตัวนี้ ข้อสองอ่องขา
โอ้ยเขียวพันนั้นได้ดอกหัวค่อยน้อยอยู่
ขาแต้มปะแก้มจำเนาะ เดี๋ยวว่าท่านใด
ค่อยน้อยอยู่
ควายหน่อยอยู่จักปีละพอควาย
ต่อต่อรถมันเป็นแบบนี้วันนี้รถดอก
เท่าใดเท่าใด
ว่าตัวว่าเจ็ดหมื่นละจน
เจ็ดหมื่นตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นเท่าใดก่อน
ตัวนี้สองหมื่นหก
โอ้มันทองอ่ะเนาะ
แม่น
โอ้
ฮะ
นี่หอยเพิ่นมาต่ออยู่ครับ
ใจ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 บ่ได้ห้องหลายปานนั้นบ่ได้ห้องหลายปานนั้น ห้องในน้องห้องในหน่อย
เอ้าใส่โทรศัพท์มา
ไปครับ
มีโทรศัพท์บ่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์แปดศูนย์ห้าพี่น้องมักโทรมาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อเขากำลังต่อกันอยู่ งัวตัวนี้งามไอ้ควายตัวนี้งามเนี่ยเนาะ
บ่ได้บ่ได้ เอาหา
เพิ่นต่ออยู่ครับงัวประมาณนี้ควายประมาณนี้นะครับเด้อ
มันบ่ได้ห้องหลายบ่ได้ห้องหลายห้องน้อยๆเอากัน รถค่ารถนี่กัน ฮะ นี่ก็ถึงว่าห้องหลายปานใดเด้เออรถนี่รถน้อยๆนี่กัน ให้เท่าไหร่
เขาเบิ่งมันยังพออ๋อนี่มันดอกเนาะ แม่นบ่ มันดอกบ่
ดอกดอกดอก
ดอกนำดอก
ไปมา
ดอกนี่ดีบ่
ไปสามพันแล้วไหม
บ่ว่าบ่ว่า
ดอกนี่ดีบ่
บ่บ่ดีแล้วพอ นี่ล่ะมันต้องตีกัน
เออมึงตีกันอยู่มึงนี่เนาะเอาไอ้หอยเพิ่นกำลังเอาจัดการกันอยู่ ประมาณนี้ครับ ความสูงสองตัวนี่ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ มันทองตัวนี้เด้อมีตัวนี้แม่นี่ไม่นี่มันทองนี่น้อย เอาพี่น้องครับมากระโทษมาครับเด้อ อ่าเนาะ
สองหมื่น
เป็นไทบ้านเขาเนาะ คนไทบ้านเขาเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออแล้วก็อ้วนดีเลยล่ะ
นี่สิบสาม
สิบสามตัวบ่ เปิดเท่าไหร่ก็อยากได้เท่าไหร่ก็ ทำไมเบิ้งราคา สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้ายังสี่หลุดอยู่เด้
สิรุดให้อยู่เนาะ อยู่บ้านนั่นแหละครับนี่
วัดข้อเหนือ
ขอเหนืออยู่ยโสนี่เนาะ
แม่น ไว้แม่ตัวนึงเด้อ
แม่ตัวหนึ่งเนาะตัวเล็ก อ๋อตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวผู้ สี่หมื่นห้าราคายังรุดอยู่เนาะพอเนาะ อ่า มาใส่โทรศัพท์มาที่นี่โอ้ยขี้ฝุ่นร้อยแห้ง โทรศัพท์เจ้า
ศูนย์แปดเจ็ดสอง
ศูนย์แปดเจ็ดสอง
ห้าห้าสี่หนึ่งสามแปด
ห้าห้าสี่หนึ่งสามแปดคุณพอยังเนาะครับซื้อ
พอรัดบันข้อเหนือ
พอรัดบังคอเหนือ พี่น้องสี่หมื่นหาราคายังต่อได้อยู่ครับโอ้ ควายมันเตะกี่ฝุ่นใส่กันเนาะ <laughs> ไงแห้งเนาะวันนี้เนาะ
ถือเลยถือหวย
ถือถืออยู่ดอกช่วงนี้สี่หมื่นหาพอซื้อเอาเนี่ยเนี่ย
นี่แหละถือถือ
เอาให้มาได้พอเด้อวันนี้ครับ